เพื่อนๆเนาะเอาถุงเล็กๆนี่แหละครับมาปลูกทะยิงกันนะครับเอาวางนี่นะครับนี่
แป๊บนึงนะ
เสียบเข้าไปในหลุมอย่างนี้ในถุงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ดินไปครับ กรอกดินใส่ไปเรื่อยๆเลย ทะยิงนะครับเล็กๆอย่างเงี้ยปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับตายยากด้วยเพื่อนๆเห็นไหมตอใหญ่ๆเนี่ยคือเขาโดนตัดมาหลายรอบนะครับ ยิ่งตัดเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะทำให้ตอด้านล่างสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ตอใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เสียบลงไปเลย อ๋อนี่คือเด็กเลย เห็นไหมดินทรายแดงพอดีเลย ดินขี้เป็ดใครว่าไม่มีประโยชน์นะ ร่วนซุยดีจัด ดินร่วนปนทราย
หรือว่าก็แสงนะ
นี่นะครับ เดี๋ยวอีกสองต้นนะครับ ต้นนี้จะพอยากนิดนึง
อ่ะ
หักเขาหน่อยแล้วกันเนาะ อ่านี่นะครับ น้องไปไหนแล้วครับลูก
น้องไปขี้
อุ้ยไปห้องน้ำสิ
ก็เราไปขี้
เอายังไม่ยอมจบอีก
ก็เราพูดความจริงอ่ะ
แล้วยังไม่หยุดด้วย
น้องไปปรูเตะก็ได้
นี่นะครับ เออน่ารักดีคนอะไรนะรูปแตกเหรอ
ปรูเตะ
นี่ สี่ต้นแล้วครับต้นที่ห้าวันนี้ ต้นโตเลยครับ นี่ครับต้นยาวไปครับ ตัดรากนิดนึง ทะยิงนี่ครับพอดีถุงเลย เดี๋ยวก็จะไป เพาะไว้ก่อนนะครับไปบ่ม ไว้ก่อนให้ต้นเขาติดก่อนเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็ขยายถุงแล้วก็เอาไปลงดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับสะสมสายพันธุ์ของต้นนางกวักนี่นะครับหรือต้นทะยิงเนี่ยนะ ไว้อยู่สี่ห้าต้นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะสะสมไปเรื่อยก็เพาะไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆนะครับปีละนิดปีละหน่อยไปครับ พอดีมีแหล่งต้นทะยิงเก่าที่ถูกตัดไปเนาะลูกเขาเกิดมานี่นะครับ นี่ครับอ่ะเพื่อน ทะยิงห้าต้นครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับทะยิงครับสวัสดีครับ